คุโซโนะฮะเหรออะไรวะ
What the fuck อะไรวะ Star Rail เหรอ
เฮ้ยเกนะ
まだ見ぬ深淵を伺う H の使徒。
เสียงใครอ่ะ
เสียงคุซุโนะฮะเหรอ
รวมกันหมดเลย
มันเหมือนเสียงคุซุโนะฮะ
เสียงมันหล่อมากเลยอ่ะเสียงคุโซโนะฮะแน่ๆเลยเออฮะไวฮันเหรอ
แล้วทำไมมันออกไปอวกาศเลยวะ
เฮ้ยมีเหรอ
โอ้เรียนใหม่
โรงเรียนเวทเหรอ
What the fuck
ไวฮัน
ไวฮัน
อ๋อเสียงน้องเหรอ
โอ้ยคนใจจองครับจอง
อะไรฮารุก้า
驚かせちゃったかな。
มาสเตอร์ทำให้ตกใจซะแล้ว
エリちゃん
เอ
挨拶よかった。
เอลิจังทักทายคนอื่นได้ดีมาก
ありがとうございます。
ขอบคุณมากค่ะรุ่นพี่คาโนเอะ
失礼しました。
โอ้ขอโทษนะคะ
改めまして
ถ้าอย่างนั้นก็
ようこそ
ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนศิลปะไวฮันโอ้โหสวยมาก
芸術って
เซนเซ
どんなイメージがある？
ในที่สุด
มองศิลปะเป็นยังไงบ้างคะแล้วไอ
การดูการดูอะไร
มองเป็นภาพวาดหรือว่าดนตรีหรือว่าอักษรศาสตร์หรือว่าการแสดงใช่ค่ะทุกอย่างเป็นศิลปะหมดเลยแต่ว่าถ้าเราจะถ้าลำลึกไปหาศิลปะไปขึ้นอีกมันก็จะมีเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็พวกเราเป็น
マスターはオカルトにあ
เขาเรียกว่าอะไร
โคตรสน
ชมรมวิจัยไอ้นี่เหรอเรื่องลี้ลับ
よんという数字に対して不吉に感じる。
แล้วก็อย่างเช่นตอนที่ทุกคนเห็นเลขสี่ก็จะรู้สึกแปลกๆหรือเปล่า
それも立派な
นั่นเป็นเรื่องลึกลับที่ยอดมาก
โรงเรียนศิลปะมันดูเวทมนต์ช่วย
พวกเราคือโรงเรียนไวฮันฮะหอพักที่สี่ what the fuck ทำไมเป็นหอพักล่ะครับ
ที่สี่ห้องพักสี่สี่
มันเลขไร้กูปะ
สี่ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
อ๋อ
อะไรที่แล้วอะไรที่แล้วสี่ศูนย์สี่
อ๋อ
อ่าประกาศเปิดตัวแล้ว
นี่มันเป็นไอ้นี่นี่หว่าไอ้จัตุรัสที่อิตาลีอ่ะเออจัตุรัสอิตาลีนี่หว่า
น้องชื่ออะไรนะจะได้จดก่อนเอลิเหรอ
เอลิใช่เอลิ
ที่วนเยอะนะ
โอ้โหท่าสวยท่าสวย
ยิงมือเดียว
ไอ้ทาโร่
คือปืนยังกับไม้กวาดคือปืนยัง
มันเริ่มเป็นนิเกะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
นี่เนี่ย
สายไฟทาโร่
ไปเลย
ปรับให้ทาโร่ใส่
เออ เอส อาร์ จริงตัวต่อไป
เตรียมละ
เอลิกะย้ายโรงเรียน
ใจเย็นๆน้องอีกคนก่อนไวฮัน
ใช่
โอเค
อิฮิ
ก็น่าจะตัวหน้าปกแหละ
อิฮินี่มันนี่มันเป็นโชคชะตาฉันน้องเป็นคนที่หัวเราะว่าอีฮิอ่ะอีฮิอีฮิ
ละครชื่ออะไรนะ
คาโนเอะ
คาโนเอะเนี่ย
จีบีใครอ่ะ
ไอ้นี่มันซายะเบอร์สองเหรอ
อืม
อะไรอีกแล้วนะ
โอเคอันนี้เป็น พี วี Event นะครับ
ไหนไหนไหน
ブルー
ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม
อะไรวะ
เหมือนได้ยินมากกว่าสอง
แล้วทำไมพี่โอเดี๋ยวนะพี่โมพี่โอพี่โอแล้วทำไมพี่โมเขากินเฟรนช์ฟรายอัดหน้าผมวะ เฟรนช์ฟราย
ซื้อครับซื้อซื้อครับ
これおすすめ
เออ
おいしい
เอาครับตัวนี้ intro ก็ดีแล้วเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้มีเยอะโอ้เมื่อกี้เยอะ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 
เอ๊ะคนนี้
เฮ้ย
ผิด
ว่าคุณชูจะชอบหรือเปล่านะ
ไม่
ไม่แน่
ไม่รู้ดิดูน้องเอลิก็ลูกอยู่นะ
โอ้เชี่ยเชี่ยดีต้องการสองคนขวา
หัวตอง
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฟอร์นิเจอร์ตอนแรกนึกว่าจะมานั่งหน้าพัดลมเหมือนที่เสซัมเมอร์อ๋อ
เฮ้ยน้องเบียวดีว่ะผมชอบ เฮ้ยเฮ้ยโคตรลูก
ครับ
เออลูก
มันเหมือนคิริโนะนี่ว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยแต่ก็เหมือนแหละ
ไปพลาด
เบียวนี่วะ
เฮ้ยเนี่ยแหละครับลูก
มีเวทมนต์เสพลมหรอ
ลูกครับเอลิลูก
ใช่พัดลมเนี่ย
เอลิลูก
อะไรเอ่ย
อะไร
ซื้อตั๋วเชิญ
เพิ่มเพิ่มตั๋วเชิญซื้อตั๋วเชิญได้
สามสิบเพชรก็ชื่อตั๋วเชิญ
ซื้อตั๋วเชิญได้
ทำไมฟังเสียงแล้วเหมือนมีคนตาลุกวาว
เออ
เอ้าผมก็ต้องตาลุกวาวดิ
สามสิบเพชรเลยนะ
เออ
แล้ว
เพชรเอง
มันได้กี่ตั๋วเดี๋ยวผมไปลองเพิ่ม background อ่าได้จากการเคลียร์ด่านนะครับอันนี้
ฮะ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 
อะไรอันนี้เกน่าไปแล้ว
ไม่อาเรียส
เอ๊ะ
นี่อาเรียตอนเด็กกลับมา
นี่เราดูไลฟ์จีนหรือเปล่าฮะ
ฉันคิดว่าตอนนั้นเราเดินทางผิดมาตลอดแต่ว่า
เดี๋ยวอยู่ไปชู
ฉันคิดว่าการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ยมันแปลกไปหมดเลย เอ๊ะ
เออนั่นเรื่องหนักกว่านั่นเรื่องหนักกว่า
ตอนนี้มาดามตายไปแล้วแต่ว่า
ตาย
แต่ว่านักเรียนของอาเรียสก็ยังอยู่
เมื่อกี้
ซื้อซื้อ
เนี่ยซื้อซื้อ
แล้วก็มีผู้ที่ยังเชื่อฟังคำสอนของมาดามหลงเหลืออยู่
โอ้มาเวนี้
โอ้มาแล้ว
โอ้
บทของอาเรียสสินะ
ไปกันเถอะฉันไม่สิโรงเรียนของฉันไปสู่โรงเรียนอาเลียสถ้าเกิดอยู่กับเซนเซแล้วก็ถ้าเกิดอยู่กับเซนเซแล้วก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนโอ้
ตายโอ้ตาย
โอ้นี่มัน
ซื้อค่ะ
ซิกิซาริโอ้
โอเค
ยืนขึ้นเลย
ไม่ได้ไลฟ์จริงเหรอมินิแล้วครับ
พี่โอมันเริ่มมาแล้ว พี วี สี่ มันเริ่มมาครบแล้ว
ใช่เนี่ยสิ่งที่กูถามมาตลอดว่าทำไมเป็นลูกอาเลียสตอนเด็กวะ
เออ